การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 402 เสียใจ ตอนที่พวกเอ้อเหมาพบว่าเจิ้งท่านกับต้าซานหายไป ก็เป็นตอนที่ดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้ามาแล้ว วันนี้ไม่มีเสียงนาฬิกาปลุกต้าซาน หากเป็นยามปกติหลักก็ทุกคนคงรู้สึกตัวนานแล้ว แต่เพราะเกิดเหตุการณ์ขึ้นความสนใจของทุกคนจึงพุ่งไปที่เรื่องของเผยเจีย หลังจากที่ร่วมวิเคราะห์กันมาทั้งคืน ตอนนี้ดวงตาของทุกคนต่างแดงก่ำด้วยความที่อาจารย์อายุมากแล้ว จึงไม่ได้อดหลับอดนอนจนถึงเช้าด้วย ถูกพวกเอ้อเหมาเกลี่ยกล่อมให้ไปนอนตอนตี 3ตี 4ตอนนี้ยังไม่ตื่นพวกเอ้อเหมาก็ไม่ได้ทำเสียงดัง ทั้งบ้านเงียบจนดูผิดปกติ พอทุกคนต่างรู้สึกว่าบ้านเงียบผิดปกตินั้น ถึงได้พบว่าแมวสองตัวไม่อยู่ในบ้าน มีเรื่องเผยเจียเกิดเหตุขึ้นก่อนหน้า ความคิดแรกของทุกคนจึงคิดว่าแมวสองตัวถูกพาไปจัดการด้วยหรือเปล่าแต่พอคิดดูอีกทีก็ไม่น่าใช่ เว่ยเหลิงกับเอ้อเหมาต่างรู้ในความเก่งกาจของแมวดำตัวนั้น ไม่มีทางที่จะถูกพาไปโดยไม่มีเสียงอะไรเลย หากเกิดเรื่องก็ต้องรู้จักส่งเสียงบ้างสิ ยิ่งไปกว่านั้น โทรศัพท์ของเอ้อเหมาก็ไม่มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นก็แสดงว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ ลุงหลินบอกว่าจะไปเรียกคนมาช่วยตามหา แต่ถูกเอ้อเหมาห้ามไว้ เดี๋ยวก่อนครับขอผมดูก่อนเอ้อเหมาล้วงโทรศัพท์ออกมากดไปที่ไอคอนหนึ่งแล้วก็เห็นจุดสว่าง อยู่แถวนี้หรอ พอเอ้อเหมาพูดแบบนั้นทุกคนก็หวั่นใจ หากอยู่แถวนี้เมื่อกี้พวกเขาตะโกนเรียกกันแทบตาย ถึงจะตะโกนเบาๆเพราะกลัวอาจารย์ตื่นก็ตาม แต่ด้วยความสามารถในการได้ยินของแมว มันย่อมได้ยินเสียงของพวกเขาอย่างชัดเจนแน่นอน แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ใช่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยสักนิดเอ้อเหมาถือโทรศัพท์เดินตามตำแหน่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ จนไปเจอปลอกคอที่เจิ้งท่านแขวนไว้บนต้นไม้ ปลอกคอถูกคนปลดออกมาเหรอ ลุงหลินพูดอย่างเป็นห่วงเขารู้สึกชื่นชอบแมวตัวนั้นกลัวว่าจะเจอเรื่องไม่ดีเข้า เอ้อเหมาหยิบปลอกคอขึ้นมาดูแล้วส่ายหน้าพลางพูด เปล่าครับไม่ได้มีคนถอดให้มัน เว้นเสียแต่มันจะถอดเองไม่มีใครถอดปลอกคอนี้ได้ ประโยคหลังเอ้อเหมาพูดเสียงเบามากคนที่อยู่ค่อนข้างไกลได้ยินไม่ชัดแน่นอนอย่างเช่นลุงหลินที่ได้ยินแค่ประโยคแรก แต่ได้ยินประโยคหลังของเอ้อเหมาไม่ชัด ไม่อย่างนั้นคงงงอะไรคือ เว้นเสียแต่มันจะถอดเองไม่มีใครถอดปลอกคอนี้ได้ พี่เผยผมคิดว่าชาดามคงเจอเบาะแสอะไรเข้า ถึงได้ออกไปตามหา ส่วนต้าซานก็คงถูกเรียกไปช่วยเอ้อเหมาพูด เอ้อเหมาค่อนข้างรู้จักเจิ้งท่านดี อย่างไรเสียก็เป็นเพื่อนบ้านกันมาตั้งหลายปีไม่รู้จักดีก็คงแปลก เผยเลี้ยงพยักหน้าไม่พูดอะไร ไม่ว่าสิ่งที่เอ้อเหมาพูดจะจริงหรือไม่แต่มีความหวังก็เป็นเรื่องที่ดี ตอนที่ต้าซานกลับไปถึงบ้านก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้ว พวกเอ้อเหมาออกไปตามหามาหนึ่งรอบ ซึ่งไม่ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์อะไรเลยพอกลับมาเห็นต้าซานอยู่ที่บ้าน ดวงตาของพวกเขาก็เป็นประกาย เอ้อเหมามองหาทั่วบ้านก็ไม่เจอเจิ้งท่าน ต้าซานชาดามละเอ้อเหมาถาม ต้าซานกลับมาแล้วเหรอ อาจารย์รีบเดินออกมาจากในบ้าน แล้วเรียกต้าซานไปหา ต้าซานเชื่อฟังอาจารย์ที่สุด หากอาจารย์เป็นคนถามมันจะร่วมมือดีมาก ดังนั้นพออาจารย์เริ่มเอ่ยปากถาม พวกเอ้อเหมาจึงเงียบคอยฟังอยู่ข้างๆ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีอาจารย์ย่อมรู้จักนิสัยและความสามารถของต้าซานดี ดังนั้นคำพูดที่ใช้ถามต้าซานจึงเป็นคำที่มันฟังเข้าใจง่าย ชาดามล่ะ อาจารย์ถาม เนื่องจากมีเอ้อเหมาเป็นเหตุตอนนี้อาจารย์จึงติดเรียก ชาดาม ด้วย ซึ่งต้าซานเองก็รู้ว่าหมายถึงใคร ตอนที่มันเล่นไฟแช็กก็ได้ยินชื่อนี้อยู่บ่อยๆ ต้าซานพอได้ยินดังนั้นก็มองไปไกลๆ พวกเอ้อเหมาเข้าใจท่าทางแบบนี้ต้าซานชำนาญเรื่องทิศทาง ในเมื่อมันมองไปทางนั้นก็แสดงว่าแมวดำอยู่ทางนั้นในที่ใดที่หนึ่ง เผยเจียล่ะ ชายชราพูดพลางเอาเสื้อของเผยเจียมาให้มันดม เพื่อให้ต้าซานรู้ว่าชื่อ เผยเจียกับกลิ่นนี้เกี่ยวข้องกัน ต้าซานจำกลิ่นได้ดีกว่าชื่อที่ไม่ค่อยได้ยินเป็นอย่างที่คิด ตอนที่ต้าซานได้ยินชื่อเผยเจียมันดูงง แต่พอให้ดมกลิ่นมันก็ดูตื่นเต้นทันที หลังจากที่วิ่งวนไปมาอยู่ที่เดิมด้วยท่าทีกระวนกระวายแล้ว มันก็อยากจะไปข้างนอกแต่ถูกอาจารย์เรียกไว้ อาจารย์ดึงต้าซานมาตรงหน้าแล้วมองมัน จากนั้นก็ค่อยๆเน้นทีละคำหาเจอแล้วหรอ ปกติอาจารย์ชอบเล่นเกมหาของกับต้าซาน ดังนั้นมันจึงเข้าใจคำถามนี้ ต้าซานได้ยินดังนั้นก็สะบัดหางลงล่างอย่างแรง ท่านี้หมายถึง yes ในเกม yes or no หาเจอแล้วจริงๆเหรอ เอ้อเหมาพูดอย่างดีใจ เผยเลี้ยงดีใจจนน้ำตาคลอ ตอนนี้เขาอยากรีบไปตามหาเมื่อก่อนเวลาอยู่บ้านเขาแทบจะใช้ไม้หวดเผยเจียทุก3 วัน เด็กคนนี้ดื้อเหลือเกินถ้าไม่ตีก็เอาไม่อยู่ก่อเรื่องได้ทั้งวัน แต่ตอนนี้แค่ไม่ได้เห็นหน้าเด็กดื้อวันเดียว ความรู้สึกหวาดกลัวก็เข้ามาถาโถมจิตใจ เขาเป็นผู้ชายไม่อาจมานั่งร้องให้ฟูมฟายความอึดอัดภายในใจระบายออกมาไม่ได้ ทำได้แค่สูบบุหรี่อย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อคลายเครียด ตอนนี้แค่ได้ยินข่าวคราวเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เขาดีใจจนน้ำตาซึมได้เขากระพริบตาทีๆเพื่อให้น้ำตาไหลกลับเข้าไป แต่มันกลับยิ่งไหลออกมามากกว่าเดิม อาจารย์กลับไปนั่งแล้วโบกมือพลางพูดกับพวกเอ้อเหมาทั้ง3คนไปเถอะเขาแก่แล้วไม่อาจไปช่วยทั้ง3คนตามหาเด็กได้อาจารย์ทางนี้เว่ยเหลิงมองอาจารย์วางใจเถอะที่นี่ก็ยังมีคนอยู่ไม่เป็นไรหรอกพวกเจ้าระวังตัวด้วยแล้วกันอาจารย์ชี้ไปที่คนติดตามที่มีกันอยู่หลายคนซึ่งก็มีทั้งคนจากในเมืองที่มาช่วยสืบคนในหมู่บ้านที่สนิทกันต่างอยู่คอยช่วยเหลือที่นี่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนมาทำร้ายคนแก่และเด็กได้ ศิษย์พี่ศิษย์น้อง3คนร่วมมือกันไว้ใจได้มากกว่าคนอื่นอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจในตัวลูกศิษย์ตัวเอง ระหว่างที่ต้าซานพาพวกเอ้อเหมาเดินเข้าป่าอยู่นั้นเจิ้งท่านก็หลับไปแล้วงีบหนึ่งถึงจะไม่ได้หลับสนิทมากแต่ก็ทำให้สดชื่นขึ้นมาไม่น้อยพละกำลังก็ฟื้นฟูเขารู้สึกได้ว่าตรงนี้มีคนอยู่6คนคนที่เคยเจอ5คนบวกกับคนที่พาตัวเผยเจียมาอีก1คนตอนนี้เป็นเวลาข้าวเที่ยง6คนนั้นรวมตัวกันอยู่ในเต็นท์หลังหนึ่งกินข้าวพลางพูดคุยกันอยู่คงจะปรึกษากันว่าจากนี้ควรทำอย่างไรต่อคนพวกนั้นพูดติดสำเนียงท้องถิ่นอีกทั้งยังพูดเร็ว เจิ้งท่านจึงไม่เข้าใจจับได้บ้างเป็นบางคำพอเอามารวมกันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีจึงต้องเดาจากน้ำเสียงเอามีคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงทางเข้าครึ่งตัวอยู่ในเต็นท์อีกครึ่งตัวอยู่นอกเต็นท์ขณะที่คอยดูรอบๆก็พูดคุยกับคนอื่นไปด้วย สำหรับเจิ้งท่านแล้วนี่เป็นโอกาสหนึ่งในเมื่อ6คนมารวมตัวกันอยู่ในนี้ก็แสดงว่าตรงอื่นไม่มีคนเขาอ้อมไปด้านหลังแล้วค่อยๆเข้าใกล้เต็นท์ผ้าหลังหนึ่งทั้ง3เต็นท์ต่างไม่เหมือนที่ที่ขังตัวประกันไว้เต็นท์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเต็นท์ขังสัตว์อีกทั้งฟังจากน้ำเสียงของคนพวกนั้นเผยเจียน่าจะอยู่ในนี้เจิ้งท่านอ้อมไปด้านหลังเงียบๆมองหาจุดที่ไม่ได้ยึดแน่นด้านล่างเต็นท์มีหลายจุดที่ถูกตอกไว้แน่นเขาจึงหาจุดที่หลวมๆที่พอจะมุดเข้าไปได้เขามีข้อได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างถ้าตัวใหญ่กว่านี้หากอยากจะมุดเข้าไปก็คงเกิดเสียงจนทำให้คนพวกนั้นรู้ตัวเจิ้งท่านตั้งใจฟังเสียงหลังจากที่แน่ใจว่าคนพวกนั้นยังอยู่ที่เดิมเขาจึงค่อยๆเปิดเต็นท์ขึ้นแล้วรีบมุดเข้าไป ภายในเต็นท์มืดกว่าข้างนอกมากแต่สำหรับเจิ้งท่านนี้ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่โตเขามองเห็นสภาพภายในได้อย่างชัดเจน ในนี้มีกรงอยู่5กรงเหมือนที่เจิ้งท่านเห็นคราวก่อน2กรงมีลิงอีก3กรงเป็นลูกหมีแพนด้าห่างจาก5กรงนี้ไปไม่ไกลมีกรงขนาดใหญ่มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้นคือเผยเจียอย่างไม่ต้องสงสัยเผยเจียกลังนั่งกอดขาเอาหน้าซุกเข่าคล้ายกำลังหลับสภาพสัตว์ทั้ง5ตัวที่อยู่ในกรงไม่ต่างจากคราวก่อนเท่าไหร่ไม่ดีมากส่งเสียงร้องกันอยู่เบาๆพวกมันไม่สนใจเจิ้งท่านมีเพียงแค่ตัวที่อยู่ใกล้กรงเผยเจียที่ดูสภาพดีหน่อยตอนที่เจิ้งท่านเดินเข้าไปมันมองมาทางเขาแต่ไม่ส่งเสียงแค่มองอย่างสงสัยคล้ายกับว่าสัตว์ชนิดนี้เดิมทีก็ไม่ค่อยส่งเสียงร้องอยู่แล้วนับเป็นเรื่องดีสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ ลูกแพนด้าตัวนั้นยืนชิดขอบกรงมองเจิ้งท่านพลางเอามือเขี่ยขนตรงปากเจิ้งท่านเดินไปหาเผยเจียช่องของกรงถี่มากเขามุดเข้าไปไม่ได้ทำได้แค่ยื่นเท้าไปสะกิดเผยเจียเผยเจียไม่ได้หลับสนิทพอถูกสะกิดเล็กน้อยก็ตื่นมองไปรอบๆด้วยอาการสลึมสลือรอบตัวยังคงมืดมิดกับกลิ่นของเสียที่ออกมาจากตัวสัตว์แต่ดมมา1 วันแล้วเผยเจียเริ่มชินชาอีกอย่างกลิ่นพวกนี้ก็มีของเขาปะปนอยู่ด้วยเขาฉี่ไปตั้งหลายครั้งไม่มีอะไรผิดปกติขณะที่เผยเจียกำลังจะนอนต่อนั้นก็เหมือนมีอะไรมาถูกแขนพอหันไปดูก็สบตาเข้าเผยเจียตกใจจนเกือบร้องออกมาดีที่เขาตั้งสติได้ไวห้ามตัวเองทันหลังจากที่มองดูดีๆแล้วถึงพบว่าเป็นแมวที่มาสะกิดเขาเมื่อครู่ช่วยไม่ได้สภาพแวดล้อมที่นี่มืดเกินไปสำหรับเผยเจียจุดที่เจิ้งท่านอยู่ยิ่งมืดกว่าทำให้เผยเจียมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนี้ได้ไม่ชัดบวกกับตัวเจิ้งท่านเองก็ดำถ้าไม่ใช่แสงสะท้อนของดวงตาหลักก็เผยเจียคงไม่สังเกตเห็นเจิ้งท่านได้ง่ายๆแน่เพียงแต่เผยเจียไม่คิดว่าเป็นเจิ้งท่านนึกว่าเป็นแมวป่าแถวนี้กรงดูเล็กไปสำหรับเผยเจียต่อให้นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งก็กินพื้นที่ไปถึง1 ใน 4เขายืนไม่ได้ตอนลุกขึ้นต้องงอตัวเอาเจิ้งท่านเข้าใจว่าเผยเจียคงมองไม่ถนัดจึงกวาดตามองไปรอบๆแล้วเดินไปตรงช่องหน้าต่างเล็กๆของเต็นท์ตรงนั้นมีแสงลอดเข้ามากระทบกับพื้นที่ไม่เรียบพอเจิ้งท่านเดินไปตรงนั้นเผยเจียถึงเห็นชัดขึ้น ชาคนหรือถึงแม้ในใจจะตื่นตระหนกแต่เผยเจียก็ยังจำได้ว่าตัวเองถูกขังไว้เขากลัวว่าถ้าส่งเสียงดังจะเป็นการเรียกคนพวกนั้นมาจึงพยายามลดเสียงลงเจิ้งท่านพอใจในการกระทำของเผยเจียจึงเข้าไปข้างกรงอีกครั้งเผยเจียพอเห็นเจิ้งท่านก็เริ่มร้องไห้ในเมื่อชาคนอยู่ที่นี่แบบนั้นพ่อของเขากับอาเออเหมาก็น่าจะอยู่แถวนี้ด้วยหรือเปล่าอยู่ๆเผยเจียก็รู้สึกว่าวัยเด็กที่แสนมืดมิดได้พบกับแสงสว่างอีกครั้งเด็กแสบที่เดิมคิดว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายอกสามศอกยอมเสียเลือดไม่ยอมเสียน้ำตาตอนนี้กลับห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้ไม่ได้ฮือชาคนฉันผิดเองฉันไม่น่าไปยุ่งกับของของแกเลยไม่ควรไปงัดดูโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเผยเจียผู้สามนึกผิดเบาๆเนื่องจากพูดเสียงเบามากทำให้บางช่วงเห็นแค่ปากไม่มีเสียงออกมาแต่เจิ้งท่านก็พอเดาได้จากคำพูดที่หลุดออกมาเป็นช่วงๆกับรูปปากว่าเด็กคนนี้กำลังพูดอะไรน้ำเสียงฟังดูจริงใจสอดรับกับสีหน้าที่ชวนให้เห็นใจเพียงแต่เจิ้งท่านรู้สึกว่าทำไมเผยเจียถึงพูดจาได้ลื่นไหลขนาดนี้แทบไม่มีหยุดหายใจคำพูดพวกนี้เผยเจียพูดบ่อยแต่เวลานี้เขารู้สึกสำนึกผิดจริงๆถ้าเขาไม่สงสัยกล่องใบนั้นไม่เอากล่องออกไปนอกบ้านก็คงไม่ต้องเจอคนแปลกหน้าคนนั้นลุงหลินก็คงไม่ถูกตีจนสลบน้องสองคนก็คงไม่ตกอยู่ในอันตรายและเขาก็คงไม่ถูกอุ้มเป็นลูกไก่มาอยู่ที่นี่เขาเสียใจเขารู้สึกเสียใจจริงๆ ย้อนอดีตตอนที่ 403 ดินสอที่อยู่ในกล่องสารพัดประโยชน์ หลังจากที่เผยเจียรามพึงรำพันเสร็จแล้ว เขาร้องให้หมดยกและตอนนี้ในใจก็เริ่มมีความหวังไม่ได้รู้สึกกลัวมากมาย เขายกแขนเสื้อขึ้นมาเช็ดน้ำตาแล้วถามว่าชาคนพกเครื่องดักฟังติดตัวมาด้วยหรือเปล่า มีพวกอุปกรณ์ติดต่อติดตัวมาไหม เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้ดูละครมาเยอะจินตนาการไปทางละครเสียหมด อยู่บ้านชินกับการคุยกับฉีต้าต้า ตอนนี้พอเจอเจิ้งท่านเผยเจียจึงชินกับการพูดออกมาตามที่คิด คนที่เลี้ยงสัตว์ต่างรู้ดีว่าสัตว์หลายชนิดไม่ได้โง่อย่างที่คนคิด เมื่อพวกมันอยู่กับคนไปนานๆ ก็จะพอเข้าใจภาษาคนอยู่บ้าง เผยเจียคิดแบบนั้นเขาคิดมาตลอดว่าสัตว์เข้าใจภาษาคนอย่างเช่นฉีต้าต้าของเขา หรือแม้แต่แมวดำที่อยู่ตรงหน้าตัวนี้ ขณะที่เผยเจียกลังพูดอยู่นั้น หูของเจิ้งท่านก็ขยับเขารีบไปซ่อนตัวอยู่หลังลังไม้ตรงหัวมุม เผยเจียพอเห็นดังนั้นก็เลิกพูด เขารู้ว่าด้านนอกมีคนเดินมาแน่นอน คิดอยู่สักพักจึงหันไปมองลูกแพนด้าที่กำลังเอามือจับขนบนหน้าจากนั้นก็ยื่นมือไปตีมัน เต็นท์ถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ใช่เพราะเจิ้งท่านได้ยินเสียง อาศัยความสามารถในการฟังของเผยเจียคงไม่ได้ยินว่ามีคนมา ดังนั้นการกระทำของคนที่เดินมาจึงค่อนข้างกระทันหัน คนคนนั้นพอเปิดเต็นท์ก็กวาดสายตามองภายใน เต็นท์นี้ไม่ใหญ่มาก อาศัยแสงที่ส่องเข้ามาก็สามารถมองเห็นภายในได้ทั้งหมดในนี้ไม่มีที่ให้คนซ่อนตัวได้ คนคนนั้นกวาดตามองไปทั่วแล้วสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่เผยเจียสักพัก พอไม่พบความผิดปกติจึงโล่งใจไปเยอะ เขาได้ยินเสียงจากทางนี้จึงเดินมาดู นึกไม่ถึงว่าเด็กคนนั้นจะแหย่หมีเล่น เด็กนาคถูกขังในกรงไม่ร้องให้ออกมาก็นับว่าเหนือความคาดหมายแล้ว แต่เด็กที่เชื่อฟังมากเกินไปกลับยิ่งเป็นที่น่าสงสัยทำให้ยิ่งต้องระวัง ตอนนี้ดูเหมือนเผยเจียกลังตีกรงข้างๆอย่างหงุดหงิด คงกำลังระบายอารมณ์ เดิมทีที่เผยเจียทำแบบนั้นก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้คนคนนั้นหันไปเจอเจิ้งท่าน แต่เขาคงนึกไม่ถึงว่าได้ลดความระแวงในใจของคนคนนั้นลงไปด้วย คนคนนั้นมองเผยเจียแล้วพูดว่าเงียบๆหน่อย จากนั้นก็เดินออกไปครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจเดินเบาๆ ทำให้เผยเจียได้ยินเสียงฝีเท้า เผยเจียโล่งอกส่วนเจิ้งท่านเองก็ด้วย ตัวที่ถูกทำให้ตกใจคงจะมีแค่ลูกแพนด้าที่ถูกขังอยู่ในกรงข้างเผยเจีย การกระทำของเผยเจียเมื่อครู่ทำให้ลูกแพนด้าที่กำลังเอามือจับขนที่หน้าตัวนี้ถึงกับตกใจจนหงายหลัง แต่ตอนนี้มันกำลังถลึงตามองเผยเจียเลิกเอามือจับหน้าแล้ว เจิ้งท่านกำลังสงสัยว่าแพนด้าตัวนี้ตกใจจนเอ๋อไปแล้วหรือเปล่า รู้สึกมันเหม่อลอยยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่คนคนนั้นไปแล้วเจิ้งท่านก็ออกมา เผยเจียไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับคนพวกนี้แม้แต่อีกฝ่ายมีกี่คนก็ไม่รู้เจิ้งท่านยังรู้เยอะกว่าการที่เจิ้งท่านมาปรากฏตัวในนี้หนึ่งคือเพื่อมาดูเผยเจียว่าสภาพจิตใจเป็นอย่างไรดูว่าปลอดภัยดีหรือเปล่าสองคือมาเป็นกำลังใจให้เผยเจียมีความหวังยืนหยัดต่อไปอย่างไรเสียเผยเจียก็เป็นแค่เด็กจิตใจแบกรับอะไรไม่ได้มากนักตอนนี้เผยเจียอารมณ์ดีขึ้นมากแล้วเจิ้งท่านจึงไม่อยากอยู่ในนี้ต่อเขาอยากออกไปสืบดูข้างนอกจริงสิชาโคนขอโทษนะตอนที่คนคนนั้นพาฉันมาเขาเอากล่องของแกมาด้วยเผยเจียพูดขึ้นก่อนเจิ้งท่านไปกล่องหรือเจิ้งท่านชะงักกล่องที่เผยเจียแต่ต้องมีแค่กล่องสารพัดเครื่องมือที่โหจวินอีให้เจิ้งท่านทำไมคนที่พาตัวเผยเจียมาต้องเอากล่องใบนั้นมาด้วยล่ะหรือจะแค่หยิบติดมือมาเจิ้งท่านไม่รู้เมื่อวันหลังจากได้รู้เรื่องของเผยเจียก็ไม่มีใครสนใจเรื่องกล่องของเจิ้งท่านอีกพวกเอ้อเหมาก็คงไม่ได้คิดว่าในกล่องใบนั้นมีอะไรตอนนั้นที่ปรึกษากันเรื่องนี้ก็มีพูดขึ้นมาอยู่ประโยคเดียวแต่ก็หากล่องใบนั้นไม่เจอแต่เมื่อเทียบกับเรื่องของเผยเจียแล้วก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆต่อมาพวกเขาก็เบนความสนใจไปที่เรื่องอื่นไม่ได้สนใจเรื่องกล่องที่ยังหาไม่เจอดูถ้าตอนนี้กล่องได้ถูกคนที่ลักพาตัวเผยเจียถือมาด้วยแล้วเจิ้งท่านค่อยๆออกมาจากเต็นท์และฟังเสียงคนพวกนั้นทั้ง6คนยังอยู่ที่เต็นท์เดิมคงกำลังปรึกษากันอยู่บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีคนหนึ่งพูดจาใส่อารมณ์ตะโกนใส่คล้ายกับว่าเจอเรื่องที่น่าโมโหเข้าคนที่ไปดูเผยเจียเมื่อครู่ไม่ได้พูดจาติดสำเนียงท้องถิ่นเท่าไหร่เพื่อให้เผยเจียฟังเข้าใจแต่ตอนนี้พอ6คนอยู่ด้วยกันก็พูดจาภาษาถิ่นมี2คนที่พอฟังรู้เรื่องหน่อยแต่ก็ยังพูดไว เจิ้งท่านยังคงฟังไม่ชัดว่าคนพวกนั้นคุยเรื่องอะไรกันแต่เขาฉวยโอกาสตอนที่คนพวกนั้นคุยกันเดินอ้อมไปหลังเต็นท์เต็นท์มี3หลัง6คนอยู่ในเต็นท์หลังหนึ่งเต็นท์ที่มีคนเจิ้งท่านคงไม่เข้าไปแน่แต่อีก2หลังเข้าไปดูได้คราวก่อนมามีเต็นท์อยู่แค่2หลังตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอาจเป็นเพราะคนที่จับตัวเผยเจียมาส่วนกล่องสารพัดประโยชน์ของเขามีความเป็นไปได้สูงที่จะอยู่ในเต็นท์หลังใหม่โชคดีมากที่เจิ้งท่านเดาถูกกล่องถูกวางอยู่ที่นั่นพอเจิ้งท่านเข้าไปแล้วกวาดตามองก็เจอแต่บนกล่องมีรอยเต็มไปหมดคล้ายกับรอยเอาของมีคมกรีดลงไปโดยเฉพาะตำแหน่งล็อกที่ต้องใส่รหัสนอกจากรอยกรีดแล้วยังมีรอยกระแทกเห็นได้ชัดว่าคนคนนั้นพอเอากล่องมาแล้ว ก็คิดจะลองเปิดเพียงแต่เจิ้งท่านนึกไม่ถึงว่าคุณภาพของกล่องสารพัดของโหจวินอีใบนี้จะแข็งแรงทนทานได้ขนาดนี้อันที่จริงตอนที่อีกฝ่ายจับเผยเจียก็ได้สังเกตเห็นกล่องใบนี้แล้วคนพวกนี้มีประสบการณ์สายตาเฉียบคมดูออกว่าคุณภาพของกล่องไม่ธรรมดาจึงคิดว่าในนั้นอาจมีของมีค่าเลยหยิบมาด้วยกล่องดูหนักเกินไปสำหรับเด็กแต่สำหรับพวกเขาแล้วนั้นสบายมากแต่ก็นึกไม่ถึงว่าพอเอามาแล้วทั้งทุบทั้งฟันก็ยังเปิดไม่ออกเดิมทีกำลังจะคิดหาวิธีอื่นเปิดแต่กลับมีเรื่องมาขวางเสียก่อนทำให้ไม่มีเวลามาสนใจ ด้วยเหตุนี้โอกาสจึงตกมาอยู่ที่เจิ้งท่าน เจิ้งท่านฟังเสียงจากด้านนอก เมื่อแน่ใจแล้วว่า6คนนั้นยังคงอยู่ที่เดิม เขาจึงรีบใส่รหัสแล้วเปิดกล่องออกของที่อยู่ในกล่องเจิ้งท่านเคยเอาออกมาศึกษาวิธีใช้แล้วตอนที่ว่างๆ ภายในมีหลายชั้นพอเปิดออกก็จะเป็นชั้นแบบขั้นบันได ชั้นบนบนเป็นเครื่องมือเล็กๆ เช่นเข็มทิศพลาสเตอร์ปิดแผลนกหวีด มีชั้นหนึ่งมีกล่องยาแบนๆขนาดเท่าฝ่ามือที่ภายในมียาอยู่หลายชนิด ที่ชั้นล่างสุดเจิ้งท่านยกกล่องใบหนึ่งออกมาเปิดดู ภายในกล่องมีของที่คล้ายกับดินสอกดที่ทำจากโลหะอยู่แท่งหนึ่ง ด้านข้างมีกระบอกทรงกลมเล็กๆ มองผ่านๆอาจคิดว่าเป็นกระบอกใส่ไส้ดินสอ กระบอกทรงกลมนั้นสามารถเปิดได้ทั้งสองด้าน ภายในบรรจุลูกกลมๆเอาไว้หลายเม็ด ดินสอกดแท่งนี้ก็เหมือนกับปืนปากกา ส่วนลูกกลมๆภายในคือลูกกระสุนที่สั่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะ เท่าที่ฟังโหจวินอีมา ลูกกระสุนหัวแหลมเป็นกระสุนยาสลบกระสุนหัวเรียบเป็นกระสุนไฟฟ้า อันหลังใหญ่กว่าอันแรกเกิน1เท่าจึงมีจำนวนน้อยกว่า เจิ้งท่านนับดูมีกระสุนยาสลบอยู่5นัด กระสุนไฟฟ้า2นัดคนที่เอากล่องมาคงนึกไม่ถึงแน่ว่า กล่องที่ตัวเองคิดว่ามีของมีค่าอยู่ภายในกลับกลายมาเป็นอาวุธของเจิ้งท่านในเวลานี้ เดิมทีคิดว่าจะได้รวยแล้ว แต่น่าเสียดายที่แท้จริงแล้วเป็นการกระทำที่รนหาที่ตายชัดๆ เจิ้งท่านมองดินสอและไส้ดินสอในมือ แต่เขาไม่รู้ว่าประสิทธิภาพของลูกกระสุนสองแบบนี้เป็นอย่างไร ของพวกนี้ปู่ของโหจวินอีเป็นคนทำขึ้นมานี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้ว นับตั้งแต่โหจวินอีให้กล่องใบนี้มา ตอนปิดเทอมหน้าร้อนที่ไปบ้านฟางเหมิงเหมิงแล้วเจอโหจวินอี เด็กคนนั้นบอกว่ามีกล่องสารพัดประโยชน์ใบใหม่แล้ว อีกทั้งของที่อยู่ภายในยังอัปเกรดขึ้นด้วย ดินสอพิเศษนี้พัฒนาไปหลายรุ่นแล้ว ส่วนแท่งนี้ที่อยู่ในกล่องที่ให้เจิ้งท่านมาเป็นรุ่นที่ค่อนข้างดังเดิม เมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่โหจวินอีมีในตอนนี้กับของของเขา มันล้าหลังกว่าเยอะ แต่สำหรับเจิ้งท่านนี่ก็ถือเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ดีมากแล้ว มีเจ้าสิ่งนี้เจิ้งท่านก็ป้องกันตัวได้มาก ของที่สามารถเอามาให้โหจวินอีใช้ได้ ย่อมเป็นของที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนใช้และควบคุมง่าย ดังนั้นประสิทธิภาพของลูกกระสุนสองแบบนี้จึงย่อมมีจำกัด ไม่มีทางถึงตายเหมาะแก่การใช้ป้องกันตัวและใช้ในยามฉุกเฉิน ของที่อยู่ในกล่องมีเยอะมาก ยังมีของเล่นที่น่าสนใจอีกแต่น่าเสียดายที่เจิ้งท่านเอาไปได้ไม่หมด และกล่องใบนี้ก็ใหญ่เกินไปเขาเอาออกไปไม่สะดวก ดังนั้นจึงต้องพกของออกไปให้น้อย เขาเอาดินสอกับไส้ดินสอวางไว้ด้านข้างแล้วปิดกล่องกลับไปเหมือนเดิม จากนั้นก็หยิบอุปกรณ์ข้างตัวขึ้นมาแล้วหาโอกาสออกไป คนทั่วไปสามารถถือของสองอย่างนี้ได้ในมือเดียว แต่เจิ้งท่านต้องใช้สองมือ ในเมื่อสองขาหน้าใช้ถือของไปแล้วก็ต้องใช้สองขาหลังในการเดิน เจิ้งท่านอยากลองใช้ดินสอนี้ก่อนจะได้จับทางได้ และถ้าอยากลองใช้โดยที่ไม่เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ก็ต้องไปลองไกลๆหน่อย เมื่อออกไปไกลประมาณหนึ่งแล้ว เจิ้งท่านจึงหมุน1 ใน 3ของด้านหน้าดินสอออก แล้วใส่กระสุนหัวแหลมเข้าไปหนึ่งนัด จากนั้นก็หมุนปิดมองไปรอบๆบนต้นไม้ด้านหน้ามีนกขนสีเทาฟ้าตัวหนึ่งกำลังส่งเสียงร้อง เขาเล็งดินสอไปยังนกที่ดวงซวยตัวนั้น ไม่มีกล้องช่วยเล็งก็ต้องใช้ความรู้สึก ลองครั้งแรกเจิ้งท่านจับทางไม่ถูก โชคดีที่ขนาดของนกตัวนั้นใหญ่พอๆกับนกกางเขนในมหาวิทยาลัยและก็อยู่ไม่ไกลนัก เท้าข้างหนึ่งของเจิ้งท่านจับดินสอไว้ ส่วนอีกข้างก็กดปุ่มที่อยู่ท้ายดินสอ ฟุบ หลังจากเสียงลูกกระสุนพุ่งออกไปนกตัวนั้นก็ตกลงไปบนพุ่มไม้ด้านล่างไม่มีแม้แต่เสียงร้อง
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ